นี่ก็เป็น จั่นนะครับที่ทำการผสมไปแล้วนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 8จั่นนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นต้นหน่อนะครับ หน่อ จริงๆมีอยู่หลายหน่อนะครับผมเอาไว้เพียงแค่หน่อเดียวครับ ก็ ไม่ให้เขาไปแย่งอาหารกันนะครับ จะได้ไปหล่อเลี้ยงต้นแม่นะครับแล้วที่สำคัญเขา มีจั่นออกมาด้วยนะครับ อันนี้ก็ผสมไปแล้วนะครับโดยพี่ชายนะครับผสมไปแล้วเมื่อประมาณได้ประมาณ 1 สัปดาห์นะครับผมประมาณ1 สัปดาห์ อ่ะเดี๋ยวเรามาชมใกล้ๆครับ อันนี้เป็น จั่นที่ผสมไปแล้วนะครับ วันที่ คือตั้งแต่วันที่9นะครับผม อาจจะดูกลับด้านนิดนึงนะครับวันที่9 กุมภาพันธ์นะครับ มาดูใกล้ๆเลยครับ ผมยังมองไม่เห็นนะครับจั่นที่เป็นลูกแฉก ที่จะเป็นการบ่งบอกว่าไม่ติดยังหาไม่เจอนะครับ ผมซูมไป โอ้นี่คือ แทบจะ ถ้าไม่เจอลูกจั่นเลยเนี่ยผมจะบอกว่าติด 100% เลยก็ได้นะครับ โอ้ติดดีมากครับปีที่แล้วก็เหมือนกันครับ อันนี้เป็นการติด ลูกนะครับ เป็นการติดผลเนี่ยเป็นรุ่นปีที่2นะครับผมของสายพันธุ์นี้ นะครับเป็นสายพันธุ์ที่น่าสนใจครับสายพันธุ์บาฮีเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่ออิหร่านครับผม ติดดีมากเลยครับติดดีมากๆเลย ก็แนะนำนะครับ รสชาติก็ใช้ได้เลยนะครับผม หวาน หวานจนแหดคอครับ หวานฉ่ำ นะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆได้ชิม นะครับบาฮีอิหร่านนี้ก็จะ คือต้องชิมแล้วชิมอีกนะครับ คืออร่อยมากครับผมยืนยันว่าอร่อยจริงๆนะครับ ลูกค้าที่มาชิมที่สวนเนี่ยก็อดใจไม่ไหวนะครับที่จะซื้อ ติดไม้ติดมือนะครับกลับบ้านไปด้วยนะครับบางคนก็ถึงขั้นเหมาจั่นเลยนะครับ ครับผม ส่วน จั่นที่เหลือนะครับก็ จะเป็นแบบเดียวกันเลยนี่ครับ จะเหมือนกันเลยคือจะติดดี มากๆเลยครับจะติดดีมากเลย